กรรมผิดสัจจะนะคะทำให้เราติดขัดเหมือนกันนะคะ ดังนั้นนะคะพี่มิ้นขอแนะนำขอแชร์ประสบการณ์นะคะ สิ่งที่เสด็จพ่อองค์เพชรเนี่ยทรงเมตตาสอนพี่มิ้นไว้นะคะ ท่านบอกว่าให้อธิษฐานนะคะ ขอคลี่คลายนะคะ คือหรือขอยุติทุกสัจจะเลยนะคะ ที่เราเคยผูกพันธนาการตัวเองเอาไว้ ตั้งแต่อดีตชาติมาสมมุติว่าเราเคยบอกจะสวดมนต์ร้อยแปดจบทุกวันบางวันป่วย บางวันเหนื่อยล้าสมมุติตั้งแต่อดีตชาตินะ แล้วเราทำไม่ได้อย่างเงี้ย มันก็ติดมาเรื่อยๆนะคะ ถามว่ามีเทพเทวดาอะไรลงโทษเราไหม ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก เราไม่รู้เลยนะคะว่าเทพเทวดาที่เราขอพรหรือตั้งสัจจะไว้เนี่ย ท่านเป็นมิจฉาทิฏฐิ หรือว่าท่านเป็นแบบสัมมาทิฏฐิ หรือว่าท่านยังถือโทษไหม บางองค์ก็ถือเหมือนกับบางคนนะนึกออกไหมว่าไม่ฟังเหตุผลเลยนะคะ ยึดถือแต่สิ่งที่รับปากเอาไว้อย่างเดียวนะคะ ไม่ฟังว่าเขาจะอธิบายยังไง อันเนี้ยเทวดาก็เหมือนคนอ่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเทวดาเป็นคนแบบไหนอ่ะเทวดาเป็นคนทำบุญนั่นแหละ แต่นิสัยนิสัยส่วนตัวเป็นอย่างไร อย่างเงี้ยถือไหมอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเราไม่รู้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นเทวดาที่แบบมีสัมมาทิฏฐิแล้วนะคะ คือเป็นเทวดาที่ท่านปฏิบัติธรรมเนี่ย ท่านจะยืดหยุ่นหน่อย อย่างเสด็จพ่อองค์เพชรเนี่ยท่านยืดหยุ่นนะคะ ท่านเข้าใจ ดังนั้นท่านจึงสอนไว้เลยว่าให้อธิษฐานถอดถอนสัจจะทุกอย่างนะคะ ที่เคยได้ทำไว้ตั้งแต่อดีตอดีตชาติมาจนถึงชาตินี้นะคะ ลูกขอให้ ให้สัจจะอธิษฐานทุกอย่างเป็นโมฆะนะคะ ให้ถอดถอนตัวเองไว้อย่างนี้เลย และเอาใหม่นะคะ ขอตั้งสัจจะเป็นว่าลูกจะพยายามทำในสิ่งนั้นให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าทำได้นะ อย่างเงี้ยนะคะ ท่านบอกให้ถอยมาเป็นแบบนี้นะคะ เอ่อ อย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิด แต่ว่าคำว่าสัจจะบารมีจริงๆดีนะ ดีมาก มันเป็นแรงมากๆเลย มันจะเป็นอธิษฐานบารมีนะคะ มันจะเป็นบารมีที่เราแบบตั้งใจทำแล้วมันจะสำเร็จทำให้เราขอพรสมหวังเนี่ย ตรงเนี้ยมันมาจากตรงนี้เนี่ยแหละ แต่ดังนั้นมันจะต้องตั้งใจว่า มัน มันจะต้องมั่นใจจริงๆอะว่าทำได้จริงๆนะคะอ่ะอย่างพี่มิ้นท์อะตั้งสัจจะอธิษฐานนะคะ สิ่ง สิ่งที่ตั้งสัจจะอธิษฐานเลยคือจะปฏิบัติทุกวันนะคะ แต่ไม่ได้บอกว่าปฏิบัติวันละเท่าไหร่นะคะ ไม่มีอีกแล้วไอ้ปฏิบัตินั่งสมาธิสามชั่วโมงสวดมนต์ร้อยแปดจบกี่จบอะไรเงี้ย ไม่มีอีกแล้ว อันนั้นถอดถอนไปหมดแล้วนะคะ เหลือแค่ว่าอ่าตั้งใจที่จะปฏิบัติทุกวัน ตั้งสัจจะปฏิบัติทุกวัน ก็ตื่นมาแล้วก็รู้อ่ะตื่นเนาะ ลืมตาอ่ะลืมตาเนาะ เดินไปเดินมาอ่ะอย่างเงี้ยรู้ตัว แล้วจากนั้นก็เผลอไปอ่ะเฮ้ยกลับมาใหม่ ระลึกได้ว่าเผลอไปแล้วเนี่ยก็กลับมาใหม่ อย่างเนี้ยมันก็ได้ปฏิบัติทุกวันนะคะอ่ะนะ ดังนั้นลองไปทำดูนะคะ ตรงเนี้ยพอถอดถอนแล้วอะไรต่างๆในชีวิตที่มันติดขัดอยู่อาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ เพราะบางคนเนี่ยที่ติดขัดมากๆเนี่ยเพราะติดคำอธิษฐานที่ตัวเองผูกพันธนาการตัวเองไว้นั่นเองค่ะ